ยินดีกับแชมป์ Premierleague ทีมล่าสุดด้วยนะครับ นั่นก็คือหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับอ่าคลิปนี้ครับเราก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันหน่อยครับว่าโอ้โหสถิติที่มันเกิดขึ้นมากมายครับในการเถลิงแชมป์อย่างยิ่งใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลมีอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะชวนทุกคน มามองย้อนกลับทีมเราหน่อยว่าเอ้ยมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนนะครับมันมีมันมีอะไรนะ ที่ทำให้เราพลาดแชมป์อีกแล้วนะครับนะก็มารวบรวมมาคุยในคลิปนี้กันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ ยังเป็นช่องอาร์เซนอลอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยอยากคุยถึงลิเวอร์พูลกันนิดนึงนะครับ โอ้โห ล่าสุดเนี่ยก็เรียกว่าเถลิงแชมป์อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคาดการไว้ก็คือเป็นนัดที่เจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ แล้วก็ถล่มไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะฮะ สาแก่ใจพี่ยิ่งนักนะครับ เพราะว่าอาร์เซนอลนี่ก็เรียกว่าช่วงหลังก็ไม่เอาอะไรละนะครับ มุ่งไปแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเดียวละนะครับ พอรู้ว่าไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับนะฮะ เพื่อนได้เราก็ต้องดีใจกับเขาด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนครับ มาคุยเรื่องของแชมป์ลิเวอร์พูลสมัยที่ ยี่สิบ นะครับนะเถลิงแชมป์อย่างยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้รับถ้วยนะ เขาจะรับถ้วยในเกมสุดท้ายของ Premierleague นั่นเองนะ เดี๋ยวช่วงปลายฤดูกาลเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ ก็เดือนหน้าแล้วแหละความว่าปลายฤดูกาลก็ไม่ได้ไม่ได้ไกลมากละนะครับ แต่ว่าเรื่องราวสถิติที่มันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้โหมีเพียบเลยเนี่ยมีสามหน้ากระดาษเลยนะครับ อยากจะไล่เรียงพูดคุยกันหน่อยนะครับ ใครที่เรียกว่าชอบฟุตบอลเหมือนกัน นะครับ แล้วก็เรียกว่าอินเหมือนกันบ้าบอลเหมือนกันก็มาดูสนุกสนุกกันละกันนะครับ แล้วก็ส่วนแฟนอาร์เซนอลโดยเฉพาะเนี่ยอยากจะชวนคุยในมิติว่า ฤดูกาลนี้เนี่ย มามองกันจริงๆเนี่ยอาร์เซนอลมีจุดไหนที่เราทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันทำให้เราเดินไปไม่ถึงแชมป์ Premierleague นะอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก่อนอื่นเลยครับ ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกัน ฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางก่อนนะครับ แล้วก็คลิปนี้สนับสนุนโดยคาราบาวนะครับ เครื่องดื่มคาราบาวครับ เครื่องดื่มระดับโลกนะครับ เชียร์บอลเชียร์บาวนะครับ เชียร์ได้สุดต้องเชียร์กับคาราบาวนะครับ เดี๋ยวในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ก็จะมีเกมที่อยากจะชวนแฟนอาร์เซนอลมาร่วมเรียกว่า อำลาฤดูกาลนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมกับที่อังกฤษเลยนะครับ ก็คือเกมนัดสุดท้ายที่เราจะเล่นในบ้านที่เอมิเรตส์สเตเดียมแต่ไม่ใช่เกมนัดสุดท้ายของ Premierleague นะเกมเกมนัดสุดท้ายอาร์เซนอลจะไปเยือนนะเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายในบ้านเนี่ยจะเป็นเกมนัดรองสุดท้ายจะเล่นกับนิวคาสเซิลนะครับ เดี๋ยวจะมีการเปิดนะครับเปิดจองนะครับเพื่อที่จะไปเรียกว่าพูดคุยกันนะครับพบปะสังสรรค์แฟนอาร์เซนอลกันนะครับแล้วก็เรียกว่าชมฟุตบอลด้วยนะครับมีพ่อป๋องไปด้วยนะนะเดี๋ยวรายละเอียดเร็วๆนี้นะครับก็ไปเชียร์บอลเชียร์บอลด้วยกันกับพวกเรานั่นเองนะจะ จัดขึ้นที่ร้านเดอะแท็บนะว่าช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวอีกเนี่ยผมคิดว่าสัปดาห์นี้แหละน่าจะได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะมาคุยกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมอยากจะชวนคุยถึงแชมป์ Premierleague นะครับสมัยที่ ยี่สิบ ของลิเวอร์พูลนะครับไอ้ดราม่าว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลได้แค่สองครั้ง Premierleague อะนะครับไอ้อันนี้ผมว่าเลอะเทอะนะ อย่าไปคือ อ่ะพูดสักสามสิบวินาทีแล้วกันนะแชมป์ ลีกสูงสุดของอังกฤษ ยี่สิบ สมัยครับนะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย Premierleague เนี่ยมันไม่ได้เรียกว่า Premierleague มันเรียกว่าดิวิชั่นหนึ่งนะครับแล้วเขาก็ rebrand นะครับในช่วงยุค เก้าสิบ นะครับแล้วก็ก็อาจจะต้องยอมรับว่าพอ rebrand มาเนี่ยนะครับลิเวอร์พูลได้ สอง ครั้งนะครับแต่ว่าถ้านับรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ได้ ยี่สิบ ครั้งนะครับก็ถือว่าสูงสุดนะครับนะร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ยี่สิบ ครั้งเท่ากันนั่นเองนะครับนะแต่ว่า เอฟ เอ คัพอาร์เซนอลยังเยอะสุดนะ <laughs> มาคุยหน่อยดีกว่านะครับสำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตครับกลายเป็นกุนซือที่เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์นะครับให้กับวงการฟุตบอล Premierleague อังกฤษทันทีนะครับที่เข้ามารับงานต่อจากบรมครูอย่างเจอร์เก้นคล็อปนะโอ้โหเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยใครๆก็ว่าโหรับเผือกร้อนมึงต้อง มึงต้องเปลี่ยนทีมอีกเยอะมึงต้องเตรียมตัวอีกแยะนะฮะลิเวอร์พูลจะเข้าสู่ช่วงตกต่ำอีกแล้วเป็น circle อีกแล้วนะครับที่ไหนได้ครับมรดกจากเจอร์เก้นคล็อปเพียงพอแล้วครับที่จะทำให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ได้นะครับเอ่อลิเวอร์พูลเนี่ยเสริมตัวผู้เล่นเนี่ยในตลาดแรกเนี่ยนะครับเพียงแค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือทางด้านของเคียซ่านะครับแล้วก็มาในราคาที่ไม่ได้แพงเลยนะเคียซ่าเองก็เคยพาทีมชาติอิตาลีเป็นแชมป์อะไรอย่างนี้มาแล้วด้วยนะครับแล้วก็แต่ต้องยอมรับว่านักเตะมาพร้อมอาการบาดเจ็บเรื้อรังมานะครับก็กับลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอนะก็กลายเป็นว่าแทบจะใช้ชุดเดียวกันกับที่เจอร์เก้นคล็อปทำเลยนะครับแต่ว่ามีคนที่เกิดใหม่เล่นมาดีผิดหูผิดตาอย่างวาตารุเอนโดอย่างทางด้านของกาเฟนแบชอะไรพวกเนี้ยโซบอสไลอะไรพวกเนี้ยเล่นดีแบบดีเลยอ่ะแม็กอลิสเตอร์เนี่ยโหกองกลางลิเวอร์พูลคือปึกมากๆนะครับแล้วก็บังโมโมซาร่านี่ก็เรียกว่าทำสถิติถล่มทลายเลยนะครับอ่ะว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยกลายเป็นกุนซือในประวัติศาสตร์ลำดับที่หกนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ Premierleague ได้นะครับหลังจากที่เข้าคุมทีมฤดูกาลแรกนะครับก็มีโจเซ่ มูรินโญ่เคยทำได้อันเชลติเคยทำได้นะครับจากกับเชลซีนะแล้วก็มีเปเยเกนี่กับแมนซิตี้นะครับแล้วก็มีทางด้านรานิเอรี่ที่สร้างปรากฏการณ์ ห้าพัน ต่อหนึ่งนะครับกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วก็เชนซีนะครับ กับอันโตนิโอคอนเต้นะครับแล้วก็ทางด้านของอาร์เนอร์สล็อตด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นแชมป์นะครับโอ้โหสุดยอดมากนะคือคุมทีมฤดูกาลแรกเป็นแชมป์เนี่ยไม่ง่ายนะใครก็อาร์เซนเวนเกอร์น่าจะฤดูกาลที่สองมั้งนะครับโอ้ไม่ง่ายนะใครที่ทำได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับกลายเป็นนักเตะต่างชาติครับที่ทำประตูมากที่สุดใน Premierleague นะครับในประวัติศาสตร์ชาติ Premierleague ครับนะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าประตูณวันที่เราอัดคลิปนะฮะมันยังไม่จบนะฤดูกาลนี้และซาร่าก็ยังต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไปอีกก็จะยิงทะลุสองร้อยประตูแน่นอนนะครับอันดับสองเป็น เซจิโอกุนอาเกโรนะครับของแมนซิตี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ประตูแล้วก็อันดับสามเป็นเทอรี่องลีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประตูนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลต่างชาตินะที่สามารถทำประตูได้มากที่สุดใน Premierleague นั่นเองนะครับในฤดูกาลนี้บังโมยิงไปแล้วนะครับแปด ยี่สิบแปดประตูกับอีกสิบแปดแอสซิสต์โอ้โห โคตรโหดนะครับโคตรโหดนะครับนะฮะรวมเกือบห้าสิบประตูนะสี่สิบกว่าประตูห้าสิบประตูนะครับส่วนร่วมนะที่เขามีกับทีมนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญเป็นเดอะแบกคนหนึ่งของลิเวอร์พูลนะอันนี้ก็ต้องย้อนกลับมามองดูอาร์เซนอลนะว่าเฮ้ย แหมวันที่เรามี ดาวซัลโวล่าสุดเป็นโอบาเมยังอ่ะไม่รู้คุณนับได้ไหมอ่ะวันนั้นโอบาเมยังก็พาทีมเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพนะวันที่เรามีดาวซันโวอ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะวันที่เรามีดาวซันโวมีคนที่จะเป็นเดอะแบกเรื่องเรื่องการทำประตูเนี่ยผมก็แอบรู้สึกมุมมองผมแล้วกันนะผมอาจจะเป็นเป็นเป็นคนดูฟุตบอลหัวโบราณนิดๆเนี่ยผมมองว่าการที่เรามีดาวซันโวหรือมีคนที่ ฝากผีฝากไข้เรื่องการทำประตูได้อยู่ในทีมเนี่ยผมว่ามันช่วยได้เยอะนะมันนึกไม่ออกจ่ายให้ไอเนี่ยเดี๋ยวมันหาทางยิงมันเองได้อะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมย้อนกลับไปเนี่ยดาวซันโว Premierleague ที่เรามีอ่ะคือ ปีแอร์เอมลีกโอบาเมยังเลยนะนะครับย้อนไปหลายปีเลยนะปีที่อาร์เตต้ามาทำงานแรกๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่าคิดนะว่าถ้าเรามีวันนี้เรามีคนที่ยิงสามสิบประตูสี่สิบประตูต่อฤดูกาลเนี่ยนะครับมัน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 อาจจะทำให้อะไรมันเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่านะครับอ่ะในมุมมองผมแล้วกันนะอ่ะไปดูสถิติอื่นๆกันเลยดีกว่านะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับแม่เป็นนักเตะในประวัติศาสตร์ชาติ Premierleague คนแรกครับที่สามารถคว้าแชมป์สามรายการใหญ่ในสามปีนะครับช่วยก็มีแชมป์ทุกปีนะครับนะก็เริ่มจากฟุตบอลโลกครับก็คว้าแชมป์กับอาร์เจนตินานะครับแล้วก็ต่อด้วยโคปาอเมริกาก็อาร์เจนตินาด้วยกันนะครับแล้วก็มาคว้าแชมป์ปีนี้ต่อเลยครับกับ ลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์ Premierleague อังกฤษนั่นเองนะนี่กองกลางแชมป์โลกราคาไม่ถึงห้าสิบล้านนะสามสิบห้าล้านเองนะถูกมากเลยนะ <laughs> เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้รับนะโอ้โหลิเวอร์พูลนี่เขาซื้อผู้เล่นได้น่าสนใจนะครับแล้วก็มาดู สถิติเรื่องของ คนเอเชียเราหน่อยนะฮะนักเตะสัญชาติญี่ปุ่นครับที่มาคว้าแชมป์ Premierleague ครับวาตารุเอนโดกลายเป็นคนล่าสุดนะครับที่สามารถทำได้ครับต่อจากชินจิคากาวะที่คว้ากับแมนยูนะครับโอกาซากิที่คว้ากับเลสเตอร์นะครับแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะที่คว้าแชมป์ Premierleague กับลิเวอร์พูลแล้วก็ล่าสุดก็วาตารุเอนโดนะครับก็เป็นคนญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ Premierleague ได้นะ นี่ก็มองในมุมมองแบบคนไทยแล้วอะนะครับญี่ปุ่นทำได้เฮ้ยเราก็น่าจะทำได้ปะวะเราน่าจะมีแบบนักเตะสักคนหนึ่งแหลมไม่เป็นนักเตะ Premierleague ได้แชมป์บ้างไหมเออนะฮะแต่ตอนนี้หาคนแรกลงสนาม Premierleague ก่อนนะฮะไปทีละ step <laughs> นะครับแล้วก็ยังมีอีกสถิติมากมายที่เกิดขึ้นนะครับในในการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลนะครับนี่คือแชมป์สูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ นะครับสูงมากที่สุดในในเกาะอังกฤษละนะครับร่วมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ ยี่สิบ สมัยนะครับถ้าจะเฉพาะเจาะจงลงไปอีกเนี่ยนะครับก็แมนยูได้ดิวิชั่นหนึ่ง เจ็ด สมัยได้ Premierleague สิบสาม สมัยขณะที่ลิเวอร์พูลได้ดิวิชั่นหนึ่ง สิบแปด สมัยได้ Premierleague สอง สมัยนี่ผมเอาให้ละเอียดแบบนี้เลยนะจะได้ไม่ต้องมาดราม่าไม่ต้องมาตบตีกันมาแซะกันในในเม้นต์ผมนะนะจะได้เคลียร์กันตรงนี้เลยนะครับซึ่งมากที่สุดนะครับเป็นทีมที่คว้าแชมป์มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ฟุตบอลลีกสูงสุดของอังกฤษนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีสถิติอีกมากมายนะครับที่เกิดขึ้นและจะยังเกิดขึ้นต่อนะครับเพราะว่าฤดูกาลยังไม่จบนะฮะ โมฮาเหม็ดซาลาห์จะยิงมากกว่า ยี่สิบแปด ประตูไปไกลกว่านี้อีกนะครับการเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงสูงๆไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปต่อเนี่ยก็ว่ากันไปแล้วกันนะแต่ว่าผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องของ จุดเปลี่ยนจุดตัดเกมไหนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้แชมป์แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบพลาดแชมป์แล้วอะไรเงี้ยสำหรับผม คือห่วงช่วงเวลาเดียวกันคือลิเวอร์พูลมีช่วงดีมีช่วงแย่นะมีขึ้นมีลงแบบนี้เลยนะนะครับอาร์เซนอลก็เช่นกันนะมีขึ้นมีลงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจุดที่ทำรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วตามไม่ทันแล้วสำหรับผมคือเกมที่แพ้เวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อศูนย์คาบ้านครับ วันนั้นน่ะที่จอร์ลอตโบเว่นเนี่ยยิงไอ้โหม่งเนี่ยโป้งเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วเราแพ้เนี่ยผมผมผมรู้เลยว่าไม่ได้แล้วนะครับไม่มีละอาร์เซนอลไม่ได้แชมป์ละผมผมไม่ ผมรู้สึกว่าตามไม่ทันแล้วในมุมมองผมนะโมเมนตัมความรู้สึกอารมณ์อะไรแบบนี้มัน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 ไม่ได้ละนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้ทางฝั่งลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มีช่วงแย่ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าย้อนไปเนี่ยจะเป็นสัปดาห์ที่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ของ Premierleague นะครับช่วงนั้นลิเวอร์พูลเองเนี่ยก็มี เจ็ด วันอันตรายด้วยเหมือนกัน เจ็ด วันต้องเล่น สาม เกมนะครับลิเวอร์พูลเสมอเอเวอร์ตัน สองสอง นะครับชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มาเสมอแอสตันวิลล่า สองสอง คือสะดุดแล้วว่าง่ายๆเถอะนะครับการเสมอคือถือว่าสะดุดแล้วนะสำหรับการลุ้นแชมป์นะนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยหลุดไปแพ้เลยครับหลุดไปพ่ายแพ้ให้กับ เวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ นะครับและถ้าจำกันได้พอหลังจากนั้นเนี่ยพออาร์เซนอลแพ้ปั๊บเนี่ยเราเราพวกเราเองเนี่ยรู้ว่าโปรแกรมเดี๋ยวลิเวอร์พูลต้องไปเล่นกับแมนซิตี้ต่อนะครับคือคือถ้าถ้าตอนนั้นอาร์เซนอลเป็นเบรกที่เก็บจี้คะแนนมาได้เนี่ยมันมีโอกาสแซงเลยอ่ะในในห่วงช่วงเวลาสัปดาห์นั้นนะครับแต่สุดท้ายกลายเป็นลิเวอร์พูลครับที่กลายเป็นอาร์เซนอลที่ทำไม่ได้เองก่อนพอแพ้เวสต์แฮมเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลใจฟู แล้วไปเล่นกับซิตี้ตบซิตี้ซะอย่างนั้นเลยนะครับกลายเป็นว่าไปชนะซิตี้ได้ถึงเอติฮัดสเตเดียมสองประตูต่อศูนย์นะครับมันก็เลยทำให้สถานการณ์การลุ้นแชมป์ Premierleague เนี่ยดูจะชัดเจนขึ้นในห่วงช่วงเวลานั้นในมุมมองผมนะผมว่าสัปดาห์นั้นอ่ะคือสัปดาห์ที่อาร์เซนอลหลุดวงโคจรนะมันเป็นสัปดาห์ที่เหมือนเราน่าจะน่าจะจี้ได้น่าจะแซงได้แล้วมันเหมือนโอกาสมาแล้วอ่ะแล้วลิเวอร์พูลก็พลาดให้แล้วด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นว่าเราเองที่แพ้ภัยตัวเองไม่สามารถที่จะ เก็บแต้มเก็บคะแนนได้อย่างที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็ต้องชื่นชมลิเวอร์พูลด้วยว่าพวกเขาก็สามารถที่จะชนะในเกมยากๆได้สามารถที่จะ comeback กลับมาได้ในหลายๆครั้งนะครับอย่างแบบเกมจะเสมอจะเสมออย่างเงี้ยพลิกกลับมาชนะเกมจะแพ้จะแพ้กลับมาเสมออะไรแบบเนี้ยขณะที่อาร์เซนอลเกมที่จะชนะชนะอย่างเงี้ยกลับมาเสมอ <laughs> หลายเกมเลยนะนะครับผมแหมไม่อยากเอ่ยไม่อยากเอ่ยว่าเกมไหนยังไงบ้างนะมันฟังแล้วมันก็เจ็บปวดนะไอ้เรื่องไม่ดีเราไม่พูดแล้วกันนะแต่ว่า ได้เรียนรู้ได้ได้เห็นว่าเอ้ยคู่แข่งเนี่ยเขาเขาเขามีความสม่ำเสมอแบบไหนและทำไมคนหลายคนถึงชอบพูดว่า Premierleague มันมาราธอนมันแบบมันมันคือการวัดกันของทีมที่เรียกว่ามีความสม่ำเสมอมากที่สุดนั่นเองนะบางทีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเจอลิเวอร์พูลอาจจะชนะเขาคาบ้านเขาเลยก็ได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเก่งกว่าเขาไงนะไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นแชมป์ไงเข้าใจปะความสม่ำเสมอ ในการเล่นในทุกๆสัปดาห์ต่างหากนะครับที่จะทำให้ทีมเป็นแชมป์นั่นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของฟุตบอล Premierleague นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ถึงแม้จะยังไม่จบนะครับถึงแม้จะยังไปต่อแต่สำหรับผมมันจบแล้วครับนาย <laughs> นะครับมันจบแล้วครับนายนะครับแชมป์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับก็เหมาะสมได้ประการทั้งปวงนะครับอาร์เซนอลก็ต้องกลับมาทบทวนกันใหม่ว่าฤดูกาลหน้าจะเอาอย่างไรนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะจบอันดับสองหรืออันดับสี่สำหรับมนชัยเท่ากันครับไม่ต้องคิดมากเลยนะครับถ้าสุดท้ายอาร์เซนอลจะหลุดไปอยู่อันดับสามอันดับสี่ผมเฉยๆนะครับผมไม่ซีเรียสเลยนะครับการเป็นรองแชมป์สามปีติดเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องน่าพิสมัยมากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดหวังนะเอามันผิดหวังแหละนะมันแต่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะรู้สึกว่าทีมเรามันไม่เก่งอ่ะคือผมว่ามันก็เก่งมากแล้วนะมันเป็นรองแค่ทีมเดียวจากยี่สิบทีมอ่ะ ก็โอเคแล้วปะวะนะแต่แล้วแต่คนมองนะในมุมมองผมผมมองแบบนี้กันแล้วกันนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับคิดว่าเกมไหนที่ทำให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์ไปก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับหรือว่าอยากจะร่วมแสดงความยินดีกับหงแดงลิเวอร์พูลก็เชิญเมนได้เลยนะครับนะอ่ะคลิปนี้ลาไปแล้วถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับอย่าลืมกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางสวัสดีครับ